อยากได้ทรงหล่อๆแบบนี้ต้องสั่งช่างยังไง อยากได้ทรงตามใจเราต้องคุยกับช่างแบบไหนปะไปดูกัน
ครั้งนี้เราจะตัดเป็นยังไง
ดูบล็อก mullet เหมือนเดิม
คือบล็อก mullet แล้วก็แสกเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ
แสกกลางหรือแสกข้าง
แสกกลางครับ
กลางเลยใช่ไหม
กลางแต่ว่าไม่ต้องกลางมาก
เดี๋ยวนะฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
ฝั่งนี้
ส่วนรากไซเราจะเอาเท่าเดิมหรือว่าเอาสั้นลงนิดนึง
เอาสั้นลงนิดหนึ่ง
สั้นลงนิดนึงข้างๆเอาเบอร์อะไรดี
เอาเบอร์สองก็ได้ครับ
เบอร์สองเนาะ
โอเค จัดไป
ข้างหน้าพอดีตาหรือว่าเลยตาลงมาหน่อย
เอาเลยตาลงมาหน่อยหนึ่ง
วันนี้เนาะ
ครับ
เห็นกันไหมล่ะครับว่าการทำความเข้าใจในเรื่องของทรงที่ลูกค้าสั่งมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับผมเพียงแค่ท่านสั่งมาเราก็สามารถจัดให้ท่านได้นะครับหากท่านใดสนใจจองคิวนะครับกดลิงก์ใต้โปรไฟล์ TikTok ช่างบอมจองคิวกันเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ